500กับ600
โอเค อันนี้ไตแอมนะไอ้ cross amp
ครับ
น่าจะเดอะ cross amp ไงข้างล่าง
คุณจะ400 500 600 700 800อะไรก็ได้ครับ แต่ที่ผม
เสียงกลางประมาณนี้
พิสูจน์มาตลอดผมเปิดร้านมา37ปีแล้ว แข่งชนะตั้งแต่ ตำบลอำเภอ ประเทศเอเชีย
ประเทศเอเชีย
ที่ผมไปแข่งชนะมา ก็ผมใช้ ประมาณแบบนี้ ตอนที่ผมเป็นเด็กๆนะครับผมก็นั่งเรียนเหมือนพวกคุณนี่แหละ
ใช่
ผมเจอวิทยากรสองแบบ แบบที่หนึ่ง โอ้เป็น มาพูดนะ พูดฟังแล้วโคตรเก่งเลย
เฮ้ยอย่าไป
แต่คุณกลับบ้านไป เอาไปใช้อะไรไม่ได้เลย
ไม่ใช่
ผมเคยเจอ กับอีกคนนึงนะครับอยู่ในห้องเดียวกัน มาแบบแต่งตัวเหมือนชาวบ้านเลยป่าชาวบ้านมาพูดบ้านๆธรรมดาธรรมดาแต่คุณเอาไปใช้งานได้
นึกว่าพาดพิงอาจารย์ปูน
โอ้โหทั้งชีวิตเลย
เดี๋ยวคืนนี้มาหามึงแน่เลยพาดพิง
<laughs> นะครับผมก็เลยเอาทฤษฎีกับประสบการณ์เนี่ย มารวมกันแล้วก็ ออกเป็นผลงานแบบนี้
พาดพิงอาจารย์ปูนด้วย
นะ ผมว่าทุกคนในโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาอาจารย์
นักดนตรี
นักดนตรีทุกอย่างเนี่ยก็บอกว่าตัวเองเก่งทุกคนแหละ อาจารย์ทุกคนนะก็บอกตัวเองเก่งทุกคน แต่เท่าที่ผม เรียนมาทั้งชีวิตนะฮะอาจารย์ในประเทศไทยเนี่ยของผมเรียนมาถ้ามี100คนเนี่ยผมเรียนไป90คนแล้ว100คนนะครับผมเรียน90คน80คนนะครับพูดได้อย่างเดียวทำไม่ได้ ก็คือเขาเกิดมาเป็นอาจารย์ทฤษฎี นะครับก็มีอยู่สัก10คน
ที่ว่าทำ
ที่พูดได้แล้วก็ทำได้ สองคนนั้นก็มีเนี่ยอาจารย์สนิทกับอาจารย์ประกรณ์ที่ผมเรียนมา
โอ้แล้วไป
อีก 8คนก็มีนะครับอีก8คนไม่ได้อยู่ที่นี่ผมเลยไม่ได้เอ่ยชื่ออะไรเงี้ย
โอ้ จบสวยจบสวย จบสวยจบสวย
นะครับ เพราะนั้นเวลาคุณอยากจะเรียนอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ดูผลงานของอาจารย์เขาว่า อาจารย์ครับทำให้ดูหน่อย นะจะสอนลูกผม ว่ายน้ำอาจารย์ว่ายให้ดูหน่อย จะสอนผมเตะบอลให้อาจารย์เตะบอลให้ดูหน่อยอะไร <laughs> เหมือนกันจะสอนจูนเสียงเนี่ยเฮ้ยจูนให้ฟังหน่อย นะครับ แต่ ก็เหมือนเราเรียนแต่ประถมมัธยมปชปสเนี่ยก็มีอาจารย์อยู่กลุ่มหนึ่งเขาก็เรียนทฤษฎีมาเขาก็สอนทฤษฎีเขาก็ไม่ผิดนะครับ เขาเกิดมาสอนทฤษฎี ผมก็บอกว่าเราต้องเอาทฤษฎีเรามาลองปฏิบัติดู นะครับนี่คือที่ผมลองมาแล้ว นะ ถ้าตัวเลขนี้ออกไปครับมันก็ต้องมีคนเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วย แล้วก็มีคนเข้ามาค้านเฮ้ยผมใช้400เฮ้ยผมใช้700ก็ไม่เป็นไร นะครับ ผมได้แชมป์ตำบลอำเภอจังหวัดประเทศทวีปมาก็จาก เลขประมาณนี้ นะครับ ต่อมานะครับเสียงกลาง ผมใช้ประมาณ นะครับ 3K 4K ทวิตเตอร์ของพี่ๆก็จะใส่ C ใช่ไหมใส่ C 3.3 2.2 บางครั้งใส่ 4.7 มันจะมีตารางค่าอยู่แต่ DSP นะครับมันมีเลข ให้เราเห็นเลยครับ คุณกดไป 3K ดังแบบนี้ 4K ดังแบบนั้น คุณจะเรียนรู้อ๋อนี่เสียง 3K อ๋อนี่เสียง 4K มันคุณลองใส่ C ไหมใส่ C 3.2 นี่มันดังแบบนี้ 3.3 4.7 แต่ มันเร็วกว่าคุณจิ้มได้เลย3 4 5 5 4 3คุณอ๋อคันนี้4ดีกว่า บางคันเราเปลี่ยนทวิตเตอร์
นี่มันต้อง
เราลองกด3 4 5 5 4 3บางคัน3มันก็เสียงดีกว่า
ยืดอกพกคอม
แต่คุณใส่ C คุณก็ใส่อันเดียวเนี่ยตลอด10คันทั้งปี2ปี3ปีก็ใส่เบอร์เดียว แต่มี DSP ครับคุณเลือกได้
เปลี่ยนได้ ไม่ช่างเครื่องเสียงยุคใหม่อ่ะต้องยืดอกพกคอมฮะ ไม่ใช่พกไขควง
<laughs> จนคอม
ถ้าพกไขควงเนี่ยรายได้จะน้อย พกคอมนี่รายได้จะเพิ่ม
แล้วฟังก์ชันที่ลึกไปกว่านั้นนะครับที่อาจารย์ประกรณ์พูดถึงเรื่องของ อัตรา slope นะ
เอาเลยลุยเลย
slope มี
ผมแค่แซว
-6 -12 -18 -24 Butterworth Linkwitz Bessel โอ้อันนั้นข้ามไปก่อน เอาสูตรสำเร็จก่อน นะครับมันจะมีเขียนอยู่นี้ผมเลือก Butterworth
อันนั้นเราค่อยไปต่อยอดวันหลัง
วันหลัง แต่นะครับแต่เวลาเรากดนะครับทุกอันเนี่ย มันควรจะ คำว่าควรจะนะครับก็คือว่าเราสามารถจะปรับเปลี่ยนได้ แต่เราเริ่มต้นเริ่มเรียนนะครับผมอยากใช้ทุกช่องเนี่ยให้มันเหมือนกัน ทุกไทยมันมีสายหลายแบบใช่ไหมพอเก่งแล้วคุณค่อยไปเริ่มแบบหนึ่ง sub กูใช้นี่ mid bass กูใช้ไอ้นั่น sub ใช้ Butterworth mid bass ใช้ Linkwitz mid ใช้ Bessel อันนั้นรอคุณเก่งก่อน
เก่งเลย
เริ่มต้น ใช้ให้มันเหมือนกัน นะครับ เริ่มต้นนะครับผมเลือก ไทยคอร์สเนี่ยผมเลือก Butterworth
BW
ทุกอันเลย
มาตรฐาน
Butterworth นะครับ
มาตรฐานครับมาตรฐาน
ถ้าคนเข้ามาอ่านตอนนี้หรือฟังตอนนี้ในคลิปนะฮะ บอกเฮ้ย Butterworth อย่างเดียว ผมใช้อย่างอื่นเสียงดีกว่าไม่เป็นไร อันนี้เรากำลังสอนขั้นเริ่มต้น นะครับ
เรื่องของคุณ
ต่อ <laughs> เริ่มต้นต่อมาอัตรา slope ผมก็จะเริ่มต้นที่ -24 dB บางคนใช้ 18 12 -6 ก็ได้ครับรอคุณเก่งก่อนแล้วคุณค่อยมาขยับดูว่า รถคันที่1ใช้ 24รถคันที่2เราเปลี่ยนระบบเปลี่ยนลำโพงเปลี่ยนแอมเฮ้ย18มันดีกว่า ก็เป็นไปได้ครับ แต่ถ้าคุณฝึกแล้วแบบ โอ้โห มั่วก่อนเลยครับมันเก่งยาก มันต้องเป็น step ขึ้นไป นะครับ คร่าวๆนะครับ
มีคำถามไหมถึงตรงนี้
ผมไม่ได้บอกว่าต้องเลือกแบบนี้เท่านั้น ยังไม่เก่ง เพิ่งเริ่มเรียนรู้เลือก Butterworth ก่อน
พื้นฐานก่อนเลยครับ
พื้นฐานก่อน
เอาค่า basic ก่อน
นะครับ ปีแรกใช้ปีแรกแล้วกันเพราะบางคนบอกเฮ้ยปี2กูเก่งแล้วเลย
เอา basic ก่อนง่ายๆ
ปี 2 ก็ slope -24ก่อน นะความถี่ก็ ประมาณนี้ก่อน นะครับ เป
มีคำถามไหม็เบ
นสูตรสำเร็จ
มีคำถาม